แฟนผีหลายคนเป็นห่วงสำหรับอันโตนี่ที่เคยมีเรื่องฉาวเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายหญิงสาวที่สามารถพูดได้ว่าณขณะนั้นเป็นคนรักหรือว่าเป็นกิ๊กของเขาได้เลยนะครับมันก็ทิ้งระยะมาพอสมควรก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายเพียงแต่ว่าล่าสุดอันโตนี่ก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยเขาบอกว่าตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยที่ข่าวนี้มันออกมาสู่สาธารณชนเนี่ยเขาอยากจะมาพูดชี้แจงและอธิบายอะไรต่างๆเกี่ยวกับรายละเอียดแต่ว่าตอนนั้นมันทำไม่ได้ก็ต้องรอให้เวลาผ่านไปและเมื่อถึงช่วงที่มันเหมาะเจาะเขาจึงออกมาชี้แจงและก็พร้อมจะแสดงความบริสุทธิ์ของตนเองนี่คือเรื่องราวหลักๆที่อันโตนี่ออกมาเผยผ่านโซเชียลของตัวเองนะครับมันก็ทำให้สามารถเชื่อได้ว่าประเด็นของอันโตนี่เนี่ยมันจะไม่รุนแรงและเลวร้ายถึงขั้นที่เคยเป็นคดีความของเมสันกรีนวูดเมื่อหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาอ่ะก็เป็นจุดที่ออกมาชี้แจงตรงนี้ผมว่าไอ้เรื่องความอันตรายสุ่มเสี่ยงที่จะต้องเอ่อไปหานักเตะใหม่มาแทนอันโตนี่ที่อาจจะต้องหยุดพักการลงสนามไปก่อนเนี่ยก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอันโตนี่กลับมารายงานตัว pre-season เที่ยวเนี้ยเขาจะต้องมีภารกิจที่ต้องทำให้มันเข้มข้นหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นซีซั่นที่สองและความคาดหวังมันย่อมสูงขึ้นเพราะถ้าพูดกันตามตรงฤดูกาลแรกของอันโตนี่กับปีศาจแดงเนี่ยมันก็ยังไม่ตรงตามที่ความคาดหวังของแฟนผีตั้งเอาไว้อย่าลืมว่าคุณย้ายมาด้วยราคาแพงมากและคุณได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องอ่ะถ้าคุณไม่เจ็บหรือมีปัญหาอื่นๆเนี่ยคุณได้รับโอกาสจากเอริค เทนฮากอย่างเต็มเหนี่ยวแต่ว่าศักยภาพของคุณเนี่ยมันยังไปได้ดีกว่านั้นก็เป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเองของอันโตนี่ที่ เขาควรจะหยิบฉวยโอกาสให้ได้อย่างดีที่สุดเพราะถ้าฟอร์มมันยังลุ่มลุ่มดอนเนี่ยก็มีทางเป็นไปได้สูงว่าเทนฮากอาจจะมี option อื่นๆที่จะทำให้โอกาสการลงสนามของเขาน้อยแล้วมันจะยิ่งตัดแล้วก็บั่นทอนความก้าวหน้าทั้งสโมสรและลากยาวไปถึงทีมชาติบราซิลด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของอันโตนี่ที่แฟนผีก็ อยากเห็นอะไรที่มากกว่าลูกหากินตัดเข้ามาแล้วปั่นโค้งหรือว่าจังหวะกระชากฟุบฟุบฟับแต่ว่าไม่สามารถกินตัวคู่แข่งได้และลงท้ายด้วยการหมุนย้อนกลับมาอ่าแล้วก็ทำให้เกมมันช้าไปอีกนี่คือเอ่อสิ่งที่แฟนผีคาดหวังและอยากจะเห็นอันโตนี่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านด้วยลีลาแซมบ้าแล้วก็สร้างประโยชน์ให้แมนเต็ดได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับ